บนผืนกระดาษที่กรอบเหลืองตามกาลเวลา แผนที่คาตามารีนาที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า ไม่ใช่แค่แผนที่เดินเรือ แต่มันคือผืนผ้าใบแห่งความหวาดกลัวของนักเดินเรือยุคโบราณ ทุกเส้นสายที่ลากผ่านทะเลเหนือ ทุกเกาะแก่งที่ถูกวาดขึ้น ล้วนซ่อนเรื่องราวเอาไว้ แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือภาพของอสูรกายทะเลที่จ้องมองออกมาจากแผนที่ ราวกับจะบอกเล่าถึงความจริงที่ถูกหลงลืม คนส่วนใหญ่มองว่ามันเป็นแค่งานศิลปะ แต่ถ้ามันคือคำเตือนที่ถูกทิ้งไว้เมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนล่ะ คำเตือนถึงบางสิ่งที่ยังคงหลับไหลอยู่ใต้เกลียวคลื่นอันหนาวเหน็บ ดรลาส เอริกเซนไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ธรรมดา เขาคือชายผู้ยอมทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อถอดรหัสความลับที่ซ่อนอยู่ในหมึกโบราณ สำหรับเขาแล้ว ภาพอสูรกายบนแผนที่คาตามารีนาไม่ใช่จินตนาการเพ้อฝันของนักทำแผนที่ แต่มันคือความพยายามบันทึกการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่วิทยาศาสตร์ในยุคนั้นยังไม่มีคำอธิบาย เขายืนหยัดต่อหน้าเสียงวิจารณ์ในแวดวงวิชาการด้วยความเชื่อที่ว่า OlausMagnus ได้เห็นมันจริงๆ ได้เห็นสัตว์ร้ายที่สามารถโผล่พ้นน้ำขึ้นมาบดบังท้องฟ้า และมันคือภารกิจของเขาที่จะต้องพิสูจน์ให้โลกได้รู้ ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร ในห้องแลบที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ดรโซไวค์อัสบิยอนเซนกำลังเผชิญหน้ากับปริศนาในอีกรูปแบบหนึ่ง รูปแบบของคลื่นเสียง สัญญาณเสียงชีวภาพที่ไม่เคยมีใครบันทึกได้มาก่อน มันดังมาจากห้วงลึกของทะเลนอร์เวย์ เป็นเสียงทุ้มต่ำที่ทรงพลัง เกินกว่าจะเป็นของวาฬหรือสิ่งมีชีวิตใดที่เธอรู้จัก มันคือเสียงกระซิบจากก้นบึ้งที่ไร้ที่มา และน่าแปลกที่จุดกำเนิดของเสียงนั้น คือตำแหน่งเดียวกับที่ดรลาสอ้างว่า อสูรกายในตำนานได้ปรากฏตัวขึ้นเมื่อหลายศตวรรษก่อน ในอีกซีกโลกหนึ่ง พิมพ์ชนกหรือพิมพ์กำลังเปลี่ยนตำนานให้กลายเป็นเรื่องราวที่จับต้องได้สำหรับผู้คนนับล้าน ผ่านช่อง YouTube ของเธอ เธอคือสะพานที่เชื่อมโยงเรื่องเล่าโบราณเข้ากับโลกยุคใหม่ เมื่อทฤษฎีของดรลาสกลายเป็นกระแส เธอมองเห็นความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งระหว่างคราเคนแห่งนอร์เวย์กับตำนานพญานาคแห่งลุ่มน้ำโขง หรืออสูรกายทะเลในเรื่องเล่าของเอเชีย สำหรับเธอแล้วนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสัตว์ประหลาด แต่มันคือหลักฐานที่ว่าบรรพบุรุษของเราทั่วโลกอาจเคยเผชิญหน้ากับความจริงอันน่าสะพรึงกลัวเดียวกัน ที่ศูนย์วิจัยในเซินเจิ้น เว่ยหลงคือบุรุษแห่งตรรกะและเหตุผล โลกของเขาคือกลไกที่แม่นยำ และโค้ดนับล้านบรรทัด ตำนานหรือเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของเขา โดรนสำรวจใต้ทะเลลึก มังกรสมุทร คือผลงานชิ้นเอกที่เขาสร้างขึ้น มันคือดวงตาคู่ใหม่ของมนุษยชาติ ที่จะส่องลงไปในที่ที่แสงอาทิตย์ไปไม่ถึง เขาไม่สนใจเรื่องอสูรกาย แต่เขาสนใจที่จะผลักดันขีดจำกัดของเทคโนโลยีให้ไปไกลที่สุด และทะเลนอร์เวย์ที่แปรปรวน คือสนามทดสอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับผลงานของเขา เทคโนโลยีได้ย่อโลกให้เล็กลง ใบหน้าทั้งสี่ปรากฏขึ้นบนจอประชุมออนไลน์ แต่ละคนมาจากต่างมุมโลก ต่างความเชื่อ แต่มีจุดร่วมเดียวกัน คือปริศนาแห่งคาตามารินา ลาสเสนอทฤษฎีทางประวัติศาสตร์ โซไว้นำเสนอข้อมูลคลื่นเสียงที่จับต้องได้ พิมพ์ให้มุมมองทางวัฒนธรรมที่ขาดหายไป และเว่ยหลงมอบเครื่องมือที่จะไขความจริง การเดินทางครั้งประวัติศาสตร์จึงได้ถือกำเนิดขึ้น ไม่ใช่แค่การตามหาตำนาน แต่การผสมผสานศาสตร์สี่แขนง เพื่อตอบคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในความมืดนั้นกันแน่ ท่าเรือเบอร์เกนในวันฝนพรำ เรือวิจัยโอลาสจอดทอดสมออย่างสงบนิ่ง ชื่อของมันตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่นักทำแผนที่ผู้จุดประกายการเดินทางครั้งนี้ ทีมงานทั้งสี่ได้พบหน้ากันเป็นครั้งแรก ความประหม่าและความตื่นเต้นปะปนอยู่ในอากาศที่เย็นชื้น พวกเขากำลังจะออกเดินทางสู่ทะเลนอร์เวย์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้าย เพื่อตามหาสิ่งที่อาจไม่มีอยู่จริง แต่ในแววตาของทุกคนกลับฉายประกายแห่งความหวัง ว่าพวกเขาอาจเป็นผู้ที่ได้ค้นพบความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมหาสมุทร ท่ามกลางความตึงเครียดของการเตรียมตัว พิมพ์พยายามสร้างบรรยากาศด้วยการถ่ายวีล็อกเปิดตัว แต่ความตื่นเต้นทำให้เธอพูดภาษาอังกฤษปนไทยอย่างน่าเอ็นดู จนเว่ยหลงชายผู้เงียบขรึมต้องหันมาแก้คำศัพท์ให้ด้วยใบหน้านิ่งเฉย แต่แววตาขบขัน เสียงหัวเราะที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ได้ทลายกำแพงน้ำแข็งลง มันคือช่วงเวลาเล็กๆ ที่ย้ำเตือนว่า แม้ภารกิจจะยิ่งใหญ่และอันตรายเพียงใด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมิตรภาพของทีมที่กำลังจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จักไปด้วยกัน เรือโอลาสกำลังมุ่งหน้าสู่ใจกลางทะเลเหนือ คลื่นลมที่บ้าคลั่งเป็นเพียงบททดสอบแรกของการเดินทาง ในห้องควบคุมที่อบอุ่น ลาสยืนกลางแผนที่คาตามารินาฉบับจำลอง เขารู้สึกราวกับว่ากำลังเดินทางย้อนเวลากลับไป ห้าร้อย ปี เพื่อตามรอยนักเดินเรือโบราณที่เคยเผชิญหน้ากับความน่าสะพรึงกลัวนั้นมาก่อน แผนที่ในมือของเขาไม่ใช่แค่กระดาษอีกต่อไป แต่มันคือเข็มทิศที่นำทางพวกเขาไปสู่จุดที่ตำนานและความจริงอาจมาบรรจบกันเป็นหนึ่งเดียว ในขณะที่ลาสจมอยู่กับอดีต โซไวท์กำลังเผชิญหน้ากับปัจจุบันที่น่าพิศวง สัญญาณเสียงที่เธอเคยตรวจจับได้จากระยะไกล ตอนนี้มันดังและชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ผ่านระบบไฮโดรโฟนของเรือ มันเป็นเสียงทุ้มต่ำที่สั่นสะเทือน ไม่ใช่เสียงของวาฬที่เธอคุ้นเคย มันมีขนาดและความถี่ที่บ่งบอกถึงสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาอย่างไม่น่าเชื่อ มันเหมือนเสียงของสิ่งมีชีวิต เธอบอกกับทีม แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่กว่าวาฬสีน้ำเงิน ใหญ่กว่าทุกอย่างที่เราเคยบันทึกมา ความตื่นเต้นในห้องควบคุม แปลเปลี่ยนเป็นความกังวลในทันที ถึงเวลาที่เทคโนโลยีจะแสดงศักยภาพ ไว่หลงนั่งประจำที่แผงควบคุม เตรียมปล่อยมังกรสมุทรหนึ่ง โดรนสำรวจใต้ทะเลลึกที่เปรียบเสมือนดวงตาของพวกเขาลงสู่ก้นบึ้งของมหาสมุทร แสงไฟจากโดรนค่อยๆ จางหายไปในความมืดมิด เผยให้เห็นโลกใต้ทะเลที่แปลกตาและเงียบสงัด มันคือการเดินทางสู่ดินแดนที่ไม่เคยมีมนุษย์คนใดได้เห็นมาก่อน ที่ซึ่งความลับของโลกถูกเก็บซ่อนไว้ภายใต้แรงกดดันของน้ำมหาศาล และพวกเขาหวังว่าเทคโนโลยีจะนำทางไปสู่คำตอบ และแล้วคำตอบแรกก็ปรากฏขึ้น แต่ไม่ใช่ในแบบที่พวกเขาคาดคิด บนจอภาพความละเอียดสูงคือเงาของโครงสร้างขนาดใหญ่ที่ถูกปกคลุมด้วยตะกอนมานานนับศตวรรษ มันคือซากเรือไวกิ้งโบราณที่จมอยู่อย่างสมบูรณ์แบบ ลาสแทบไม่เชื่อสายตา นี่คือการค้นพบทางโบราณคดีครั้งประวัติศาสตร์ ที่อาจเปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับเส้นทางการเดินเรือของชาวนอร์สไปตลอดกาล ภารกิจตามหาอสูรกายของพวกเขาได้นำไปสู่การค้นพบสมบัติล้ำค่าทางประวัติศาสตร์โดยบังเอิญ หรือว่าเรือลำนี้คือหนึ่งในเหยื่อของมัน ค่ำคืนนั้น การค้นพบซากเรือโบราณได้เปลี่ยนบรรยากาศบนเรือให้เต็มไปด้วยความขรึมขลัง พิมพ์จึงถือโอกาสนี้เล่าเรื่องราวต้นกำเนิดของตำนานให้ทุกคนฟัง เธอเล่าถึง Hafgufa อสูรกายในคัมภีร์โบราณ โคนุงสกุกชา ที่มีขนาดใหญ่โตราวกับเกาะ และมีวิธีการล่าเหยื่ออันชาญฉลาด โดยการพ่นอาหารออกมาเพื่อล่อฝูงปลาให้ตายใจ เรื่องเล่าของเธอทำให้ตำนานที่เคยดูเลื่อนลอย กลับมีชีวิตชีวาขึ้นมา ราวกับเสียงของกะลาสีโบราณกำลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้งบนเรือลำนี้ เรื่องเล่าของพิมพ์ยังไม่ทันจบ เสียงสัญญาณเตือนจากโซน่าก็ดังขึ้น มันตรวจพบมวลชีวภาพขนาดใหญ่ที่นอนนิ่งอยู่บนพื้นทะเล เว่ยหลงบังคับโดรนให้เข้าไปใกล้ด้วยความระมัดระวัง ภาพที่ปรากฏบนจอทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ มันคือซากวาฬสเปิร์มขนาดยักษ์ แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นคือร่องรอยบนตัวของมัน รอยแผลเป็นวงกลมขนาดมหึมา ที่บ่งบอกว่ามันไม่ได้ตายโดยธรรมชาติ แต่ตายจากการต่อสู้ กับบางสิ่งที่ใหญ่กว่าและแข็งแกร่งกว่ามัน โซไว้ซูมภาพเข้าไปที่รอยแผล นี่คือรอยจากปุ่มดูด เธอยืนยันด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แต่ขนาดของมัน มันใหญ่กว่ารอยของหมึกยักษ์อาร์ชิทิวทีสที่เคยมีการบันทึกไว้ถึงสองเท่า นี่คือหลักฐานทางกายภาพชิ้นแรกที่บ่งชี้ว่า พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่วิทยาศาสตร์ไม่เคยรู้จักมาก่อน ตำนานที่ลาสเชื่อมั่นกำลังจะกลายเป็นความจริงทางชีววิทยาที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ตรงหน้าพวกเขา คืนนั้นบนดาดฟ้าเรือที่หนาวเหน็บ ลาสกับโซไวยืนอยู่ด้วยกันในความเงียบ หลักฐานที่พวกเขาพบเจอได้ทลายกำแพงแห่งความไม่เชื่อในใจของลาสลงจนหมดสิ้น เขายอมรับกับเธอว่าตำนานที่เขาไล่ตามมาทั้งชีวิตอาจเป็นเรื่องจริง โซไว้ไม่ได้พูดอะไร เธอเพียงแค่วางมือบนแขนของเขาเบาๆ เป็นการปลอบโยนที่ไร้คำพูด แต่สื่อความหมายได้ลึกซึ้งกว่านั้น บางทีความจริงก็แค่รอให้เรากล้าพอที่จะมองเห็นมัน คำพูดของเธอท่ามกลางแสงดาว คือจุดเริ่มต้นของความรู้สึกที่ก่อตัวขึ้น ระหว่างนักประวัติศาสตร์ และนักชีววิทยา ทันใดนั้น สัญญาณภาพจากโดรน มังกรสมุทรหนึ่งก็เริ่มกระตุกอย่างรุนแรง หน้าจอเต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน เว่ยหลงพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะดึงการควบคุมกลับมา แต่ก็ไร้ผล ผมควบคุมมันไม่ได้แล้ว เขาตะโกนบอกทุกคน มีบางอย่าง บางอย่างกำลังรบกวนสัญญาณอย่างรุนแรง ดวงตาของพวกเขาที่เคยส่องสว่างด้วยการค้นพบ บัดนี้กลับถูกแทนที่ด้วยความมืดมิดและความไม่รู้ พวกเขากำลังจะสูญเสียดวงตาคู่เดียวที่พวกเขามีในห้วงลึกนั้น ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง ภาพสุดท้ายที่ถูกส่งกลับมาได้ คือเงาสีดำมหึมาที่เคลื่อนผ่านหน้ากล้องไปอย่างรวดเร็ว มันใหญ่โตจนบดบังทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนที่หน้าจอจะกลายเป็นสีดำสนิท พร้อมกับเสียงสัญญาณที่เงียบหายไปตลอดกาล มังกรสมุทรหนึ่งได้หายสาบสูญไปแล้ว เหลือทิ้งไว้เพียงภาพติดตาอันน่าสะพรึงกลัว และความจริงที่ว่า พวกเขาไม่ได้อยู่ตามลำพังในความมืดนั้น ความเงียบเข้าปกคลุมห้องควบคุมอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว มีเพียงเสียงลมหายใจที่หนักหน่วง และความตึงเครียดที่จับต้องได้ พวกเขาสูญเสียอุปกรณ์มูลค่ามหาศาลไปแล้ว แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือสิ่งที่พวกเขาได้เห็นในช่วงเสี้ยววินาทีสุดท้าย ลาสเป็นคนแรกที่ทำลายความเงียบนั้นลงด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่า มันอยู่แถวนี้ คำพูดสั้นๆของเขาไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น แต่มันคือการยืนยันความจริงที่ทุกคนต่างก็รู้ดีอยู่ในใจ อสูรกายตื่นแล้ว ราวกับท้องทะเลจะตอบรับคำพูดของลาส สภาพอากาศที่เคยสงบ กลับแปลเปลี่ยนเป็นพายุที่บ้าคลั่งในชั่วพริบตา คลื่นสูงเทียมกำแพงโหมกระหน่ำเรือโอลาวส์อย่างไม่ปราณี ท้องฟ้ามืดครึ้มลง ราวกับเป็นเวลากลางคืน นี่ไม่ใช่พายุธรรมดา มันรุนแรงและเกิดขึ้นอย่างฉับพลันเกินไป ราวกับมีพลังงานมหาศาลบางอย่างใต้มหาสมุทรกำลังปั่นป่วน ผืนน้ำให้กลายเป็นนรกบนดิน เพื่อขัดขวางผู้ที่มารบกวนการหลับไหลของมัน และแล้วสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้น เสียงเครื่องยนต์ของเรือดังกระตุกสองสามครั้ง ก่อนจะเงียบสนิท ระบบไฟฟ้าทั้งหมดบนเรือดับวูบลง เหลือทิ้งไว้เพียงแสงไฟฉุกเฉินสีแดงที่กระพริบเป็นจังหวะ สาดส่องใบหน้าที่ซีดเผือดของทุกคนให้ดูน่ากลัวยิ่งขึ้น เรือโอลาสที่เคยเป็นป้อมปราการแห่งเทคโนโลยี บัดนี้กลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางพายุที่โหมกระหน่ำ พวกเขาถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ท่ามกลางความโกลาหล เว่ยหลงยังคงมีสติ เขาพยายาม reboot ระบบโซน่าสำรองที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ และแล้วจุดสีแดงขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนจอ มันคือมวลชีวภาพขนาดมหึมาที่กำลังลอยตัวขึ้นจากความมืดมิดอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ทิศทางของมันชัดเจน มันกำลังตรงมายังใต้ท้องเรือของพวกเขา เวลาของพวกเขากำลังจะหมดลงแล้ว ผิวน้ำข้างเรือที่เคยปั่นป่วน กลับนิ่งสงบลงอย่างน่าประหลาด ก่อนที่มันจะค่อยๆ นูนตัวสูงขึ้น สูงขึ้น จนในที่สุดสิ่งที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมา ก็ทำให้ทุกคนลืมหายใจ มันคือดวงตา ดวงตาสีทองที่ส่องสว่างเรืองรองในตัวเอง มันมีขนาดใหญ่กว่ารถยนต์ทั้งคัน และมันไม่ได้มองพวกเขาอย่างไร้สติ แต่มันจ้องมองมาอย่างพินิจพิเคราะห์ อย่างมีสติปัญญาที่เก่าแก่เกินกว่ามนุษย์จะหยั่งถึง นี่คือการปรากฏตัวครั้งแรกของอสูรกายในตำนาน พิมพ์ยกกล้องขึ้นมาด้วยสัญชาตญาณของนักบันทึกเรื่องราว แต่มือของเธอกลับสั่นเทาจนควบคุมไม่ได้ น้ำตาไหลอาบแก้มของเธอโดยไม่รู้ตัว มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความกลัวเพียงอย่างเดียว แต่เป็นน้ำตาแห่งความอัศจรรย์ใจ เธอคือมนุษย์คนแรกในรอบหลายร้อยปีที่ได้เห็นตำนานกลับมามีชีวิตอยู่ตรงหน้า ความฝันสูงสุดของนักเล่าเรื่อง ได้กลายเป็นฝันร้ายที่งดงามที่สุดในชีวิตของเธอ จากนั้นร่างที่เหลือของมันก็ค่อยๆปรากฏขึ้นจากห้วงลึก มันไม่ใช่แค่หมึกยักษ์ แต่มันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ลำตัวของมันใหญ่โตราวกับภูเขาที่เคลื่อนที่ได้ ผิวหนังสีน้ำเงินเข้ม มีลวดลายเรืองแสงสีฟ้าพาดผ่าน ราวกับหมู่ดาวใต้ทะเล มันคือภาพที่ตรงกับคำบรรยายในตำราโบราณทุกประการ ภาพของเกาะที่มีชีวิตที่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามใจปรารถนา และบัดนี้เกาะนั้นได้ตื่นขึ้นแล้ว อย่าขยับ อย่าส่งเสียง ลาสตะโกนสั่งทุกคนด้วยสัญชาตญาณของนักประวัติศาสตร์ที่เข้าใจธรรมชาติของตำนาน เขาเชื่อว่านี่ไม่ใช่อสูรร้ายที่มุ่งจะทำลายล้าง แต่เป็นสัตว์โบราณที่ถูกรบกวน มันแค่กำลังสำรวจผู้บุกรุกที่แปลกหน้าในอาณาเขตของมัน ความหวังเดียวของพวกเขาคือการแสดงให้มันเห็นว่าพวกเขาไม่มีอันตราย และหวังว่ามันจะปล่อยพวกเขาไป แต่ดูเหมือนโชคชะตาจะไม่เข้าข้างพวกเขา หนวดมหึมาเส้นหนึ่ง ค่อยๆยกตัวขึ้นจากผิวน้ำ มันเคลื่อนเข้ามาใกล้เรืออย่างเชื่องช้า ปลายหนวดของมันทำให้ทุกคนต้องเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง มันไม่ได้มีแค่ปุ่มดูด แต่มีตะขอเกี่ยวอันแหลมคมที่หมุนได้เรียงรายอยู่ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของหมึกมหึมาที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด นี่คือหลักฐานที่ยืนยันว่า พวกเขาไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับสัตว์ที่โลกรู้จัก แต่เป็นบรรพบุรุษของมันที่อันตรายกว่ามาก และแล้วความผิดพลาดก็เกิดขึ้น ด้วยความตื่นตระหนก พิมพ์สะดุดขาตั้งกล้องของตัวเอง มันล้มลงกระแทกกับพื้นดาดฟ้าเหล็กอย่างแรง เสียงแคร้งที่ดังขึ้นในความเงียบนั้น มันดังราวกับเสียงระฆังแห่งความตาย ที่ปลุกสัญชาตญาณนักล่าของอสูรกายให้ตื่นขึ้น ดวงตาสีทองที่เคยสงบนิ่ง บัดนี้หรี่ลงด้วยความโกรธเกรี้ยว หนวดเส้นนั้นที่เคยเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า บัดนี้ฟาดลงบนผิวน้ำข้างเรืออย่างรุนแรง จนเกิดเป็นคลื่นยักษ์ ซัดเรือจนเอียงกระเท่เร่ เสียงคำรามที่ไร้เสียงของมัน สั่นสะเทือนผ่านผืนน้ำมาถึงตัวเรือ ราวกับจะประกาศว่าความอดทนของมันได้สิ้นสุดแล้ว หนวดอีกหลายเส้นพุ่งขึ้นจากน้ำราวกับอสรพิษร้าย มันโอบรัดรอบลำเรือโอลาวส์และเริ่มบีบอัดอย่างช้าๆ แต่หนักหน่วง เสียงเหล็กกล้าที่เคยแข็งแกร่ง บัดนี้กำลังกรีดร้องโหยหวน ภายใต้แรงบีบมหาศาล ทุกคนบนเรือต่างรู้ดีว่า นี่อาจเป็นลมหายใจสุดท้ายของพวกเขา พวกเขากำลังจะถูกบดขยี้และลากลงสู่ก้นบึ้งแห่งความมืด ไปพร้อมกับตำนานที่พวกเขาตามหา ท่ามกลางความสิ้นหวัง โซไวค์นึกถึงงานวิจัยของเธอขึ้นมาได้ เสียง เธอรีบวิ่งฝ่าความโกลาหลไปยังแผนควบคุมเสียงใต้น้ำที่ยังทำงานด้วยแบตเตอรี่สำรอง ด้วยมือที่สั่นเทา เธอค้นหาไฟล์เสียงที่ต้องการ และกดเปิดมันออกไปสุดกำลัง เสียงความถี่สูงอันเป็นเอกลักษณ์ของวาฬเพชฌฆาต ออคา ศัตรูตามธรรมชาติของวาฬสเปิร์ม ถูกปล่อยออกไปใต้น้ำ มันคือการเดิมพันครั้งสุดท้าย การใช้เสียงของนักล่าเพื่อขับไล่นักล่าที่ยิ่งใหญ่กว่า ได้ผล อสูรกายชะงักงันเมื่อได้ยินเสียงที่ไม่คาดคิด มันคลายหนวดที่รัดเรือออกอย่างช้าๆ ดวงตาสีทองของมันจ้องมองมาที่เรือเป็นครั้งสุดท้าย แววตาของมันอ่านไม่ออก มันคือความสับสน ความโกรธ หรือความสงสัย ก่อนที่มันจะค่อยๆ จมร่างมหึมาของมันกลับสู่ความมืดมิดที่ซึ่งมันจากมา ทิ้งไว้เพียงความเงียบและเกลียวคลื่นที่ยังคงบ้าคลั่ง การล่าถอยของมันไม่ได้นำมาซึ่งความปลอดภัยในทันที การจมตัวของร่างที่ใหญ่เท่าภูเขาได้สร้างสิ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันขึ้นมา น้ำวนมรณะหรือแมลสตรอมในตำนาน เรือโอลาวส์ที่บอบช้ำถูกดูดเข้าไปยังใจกลางของมันอย่างไม่อาจต้านทานได้ ทุกคนทำได้เพียงจับที่ยึดให้แน่นและภาวนาต่อโชคชะตา ขณะที่เรือหมุนคว้างราวกับของเล่นอยู่บนปากทางสู่นรก และแล้วราวกับปาฏิหาริย์เรือโอลาวส์ก็ถูกเหวี่ยงออกมาจากขอบของน้ำวนได้อย่างหวุดหวิด มันลอยนิ่งอยู่กลางทะเลที่เริ่มกลับมาสงบอีกครั้ง สภาพของเรือยับเยินเกินกว่าจะบรรยาย แต่ทุกคน ทุกคนยังรอดชีวิต พวกเขานั่งหมดแรงอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของความฝันและความทะเยอทะยาน มองหน้ากันด้วยสายตาที่ว่างเปล่า พวกเขาเผชิญหน้ากับตำนาน และรอดกลับมาได้ ในห้องควบคุมที่พังยับเยิน พิมพ์ตรวจสอบกล้องของเธอด้วยความหวังริบหรี่ ฟุตเทจส่วนใหญ่เสียหายจนใช้การไม่ได้ แต่แล้วเธอก็พบมัน คลิปวิดีโอสั้นๆ ที่เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน แต่ก็ยังเห็นภาพของดวงตาสีทองขนาดยักษ์ได้อย่างชัดเจน มันคือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ ลาสและโซไวค์มองหน้ากัน เรามีหลักฐาน โซไวค์พูดขึ้นเบาๆ แต่มันก็เป็นแค่เศษเสี้ยวของความจริง ใครจะเชื่อเรา และคำถามที่สำคัญกว่าคือ เราควรจะบอกให้โลกรู้หรือไม่ คำถามนั้นลอยค้างอยู่ในอากาศ ไร้ซึ่งคำตอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าคุณเชื่อว่า บางตำนานอาจเป็นเรื่องจริง ขอบคุณค่ะ